กระเป๋า caseharden กันค่ะ
เยอะมากเยอะมาก
นี่น่ารักทุกใบพี่พีดูสิเห็นป่ะดู
จริงๆนี่รุ่นยอดฮิตเลยนะ
มีหลายสีมากๆเลยเห็นไหมแต่ที่หนูชอบมากแล้วสีตอนนี้ก็คือเป็นสีแบบถูกต้องเลยนี่ชื่อรุ่นอะไรคะ
โรลีน่าค่ะ
น่ารักป่ะถูกต้องอ่ะสีนี้คือใช่มากๆแล้วจะบอกว่าราคาดีมากๆนะคะในไลฟ์ของเราที่เราจะเจอกันนะเพราะว่าอะไรพี่พีท
ทั้งหมดเนี่ยไม่มีใบไหนเกิน1,000 บาทเลยนะครับ
หุย
ว้าย
จริงๆราคาดีมากแล้วก็
แต่ว่าเริ่มต้นคือราคาหลักร้อยต้น
ใช่ถูกต้องแล้วก็มีของผู้ชายด้วย
นี่นี่
ไหนไหนของพี่พีทรุ่นอะไรคะ
รุ่น Extreme ครับ
อ๋อเท่อะ
น่ารักนะ
น่ารัก
หรือว่าจะเป็นในส่วนของ card holder ซึ่งจะบอกว่า
ไหน
card holder มีให้เลือกเยอะสี
โห
เยอะสีดูสิดูสีเยอะมากเยอะจริงๆในราคาเพียง
อืม
200 แบบนี้ไม่รวมคูปอง
ถูกมากครับ
เนี่ยตามวันเกิดได้เลยตามราศีตามเดือนเกิดใครอยากใช้สีไหน card holder ก็คือสามารถใช้ได้เลยหรือว่าจะเป็นในส่วนของกระเป๋าค่ะพี่พีค่ะกระเป๋าตังค์ค่ะ
น่ารักเหมือนกัน
นี่แบบเล็กนะคะแบบสั้นนะคะแบบกลางหรือว่าแบบยาวคือมีหมดเลยอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งที่เราพามานะแต่ว่าเดี๋ยวเจอกันในไลน์นะคะวันที่5ตอนกี่โมงคะพี่พีท
ถึงทุ่มเจอกันครับ
นี่สีอ่ะแกปกติราคาเป็นพันแต่ในไลฟ์ของเราราคาหลักร้อย
แล้วของผู้ชายล่ะพี่พีท
หลักร้อยเหมือนกันครับเจอกันนะ
มีอีกไหมมีอีกไหมมีรุ่นเดียวเหรอ
มีอีกมีอีกมีตัวนี้
สวยมาก นี่
อ่าน่ารักอ่ะ
น่ารักไห มก็เจอกันวันที่5นะครับอย่างที่บอกไม่มีใบไหนถึง1,000 บาทเลย1 ทุ่มตรง
caseharden
น้ำตาลไหนเล่าสีดำตาลเข้มตาลอ่อนสีดำสีอะไรมีหมดเจอกันค่ะ caseharden ค่ะลดมากเยอะมากราคาดีต้องต่ำ